หัวนอนของแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกันนอนให้ถูกทิศชีวิตจะแปรเปลี่ยนเฮงทันทีดีทันควันอันนี้มีเคล็ดลับอยู่
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่าน
สวัสดีครับพบกับซินแสมังกรธนากรตันอาวัชนการวันนี้ผมขอพูดถึงเรื่อง12นักษัตรเราเกิดภายใต้12นักษัตรแต่นักษัตรของจีนผมก็พูดลืมเมื่อกี้นักษัตรแต่ก็พูดบอกนักษัตรนักษัตรของจีนเนี่ยนะมาจากตั้งแต่หนูยันหมู มันวนเวียนอยู่รอบตัวเรานอนอยู่ทิศทางของมันเองมีทิศทางของประจำตัวนะครับฉะนั้นเขาถึงบอกว่า เวลาเราไปซื้อที่ดินเอาเข็มทิศเอาเนี้ยไปวัดแล้วถ้าเป็นทิศทางที่ชงกับปีเกิดอ่ะไม่เอาเช่นหลังบ้านทิศเหนือคนเกิดปีม้าอยู่จะไม่เป็นความสุขอันนี้มีเคล็ดลับอยู่ เริ่มต้นของคนเกิดปีหนูถ้าหัวนอนนะครับอยู่0องศาหรืออยู่360องศาหัวนอนตรงๆเหนือเปี้ยๆเลยองศาชีวิตคุณจะรุ่งโรจน์ทำอะไรจะมั่นคงเพื่อนฝูงจะช่วยสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีนอนหลับสบายคนเกิดปีวัวขยับมานิดเหมือนนาฬิกาถ้าคุณเอานาฬิกาเลข6วางทิศเหนือ เลข7ก็จะเป็นวัวตำแหน่ง30องศาวัวนอนตรงนี้สงบนิ่งเหมือนอยู่ในคอกที่กลางมุ้งยุงก็จะไม่กัด นอนมั่นคงฝันเห็นเงินเห็นทอง มีคลังเก็บทองเกิดขึ้นทำอะไรก็เหลือกินเหลือใช้นั่นวัว พลิกไปอีกไม่อันนี้ไขความลับกันมันเลยครับคนเกิด ปีเสือ60องศา ตอนนี้ว่าถามว่า60องศารู้ได้ยังไงครับคุณไปยืนกลางบ้านเอามือถือไปปั๊บเปิดเข็มทิศเลข60ขึ้นตรงไหนคนเกิดปีเสือหัวนอนไปตรงนั้นครับ อาหารการกินจะอุดมสมบูรณ์เหมือนมีเหยื่อมารออยู่หน้าบ้าน หัวนอนไปทางนี้ นอนหลับฝันดีตื่นขึ้นมามีโอกาสเฮงเฮงรวยรวย คนเกิดปีกระต่ายครับ คนเกิดปีกระต่าย90องศา ถ้าไม่มีเข็มทิศดวงอาทิตย์ขึ้นตรงไหน หัวนอนคนเกิดปีกระต่ายไปตรงนั้นเลยครับ เรื่องใหม่ๆจะเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆล้มแล้วสามารถลุกขึ้นได้ วันนี้สู้เรื่องนี้ไม่สำเร็จ วันพรุ่งนี้มาสู้ใหม่สำเร็จครับแปลว่าซ้ำๆซากๆแต่สำเร็จง่ายกระต่ายนอนหัวไปทาง90องศาความสำเร็จ มาต่อครับ คนเกิดปีมังกรครับมาแล้ว 120 องศา อยู่ตำแหน่งไหนตะวันออกเฉียงใต้ครับ มังกรจะนอนนิ่งนะ นิ่งแปลว่ามันดีสำหรับที่คน มีผัวเกิดปีมังกรเพราะมันบินไม่เคยหยุดไม่เคยอยู่บ้านเลย ถ้าได้นอนตรงนี้มันรู้สึกหลับสบาย ตื่นขึ้นมามีความสุข แปลว่าเหมือนวางหลุมฝังศพที่ดีลูกหลานเจริญรุ่งเรือง นี่เป็นเคล็ดลับ ถ้าบนหัวนอนนะครับมีโอ่งมังกรไว้สักลูกหนึ่ง สุดจะฮอตเลยครับ มาต่อครับคนเกิดปีงู แหมนอนนี้ชอบ กอดหมอนข้างด้วยคนเกิดปีงูครับ หัวนอนไป150องศา นะ แต่อย่าลืมนะครับคนเกิดปีงูเนี่ยไม่มีหมอนข้างเนี่ย ไม่งูมันชอบกอดชอบรัดชอบคลึงนอนคนเดียวก็ไม่ค่อยมีความสุขนอนหมอนใบเดียวไม่ดี ดังนั้นมีเคล็ดลับอีกตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นนอนทิศนี้ เหมือนนอนเฝ้าทรัพย์สมบัติ ถ้าคนทำงานอยู่ที่บ้านตัวเองเลือกทิศนี้นอนเลยสำหรับงูค้าขายลูกค้ามาถึงร้านไม่ต้องเรียกหา มาต่อครับแหมวันนี้นะมาคนเกิดปีม้า180 องศาใต้ตรงตรงเปี้ยมีพลังม้าเคยเห็นม้า8ตัววิ่งไหมคนจีนเขามีคำว่าเบ้เก่ากงเซ็ง ม้าส่งเสริมความสำเร็จ ไอ้รูปม้า8ตัวที่ไปติดเนี่ยถ้าคุณไปติดตำแหน่ง180 องศา นั่นที่ถึงได้ผลจริงดังนั้นคนเกิดปีม้า หัวไป180 องศา ความสำเร็จมาเยือน เพราะเพื่อนมาช่วย ต่อคนเกิดปีแพะครับ คนเกิดปีแพะเป็นคนชอบเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าจะดูดี โดยเฉพาะรองเท้าผ้าใบเนี่ยพึบเต็มบ้าน นอนไป210 องศา เหมือนแพะเฝ้าทรัพย์ นอนไปค้าขายที่บ้านยิ่งขายดี เป็นช่างนักสะสม ใครที่มี ผัวหรือเมียแพะเที่ยวบ่อยๆเนี่ยจับไปนอนตรงนี้สงบอยากอยู่บ้านแล้วขยันทำมาหากิน ผมมาดูต่อคนเกิดปีลิง คนเกิดปีลิงมักจะขับรถเร็ว พุดพลาดพุดพลาดเหมือนลิงเลยครับ นอนหัว240องศา240องศา เป็นตำแหน่ง แม่เฒ่าเป็นตำแหน่งผีบ้านผีเรือน คนเกิดปีอื่นนอนนะวุ่นวายแต่ปีลิงนอนกลับมีความสุข แม่ออกมาช่วยเหลือ แม่เฒ่าเจ้าที่ให้ผล เจ้าที่ให้คุณสำหรับปีลิง ทำแล้วเฮงแน่นอน มาคนเกิดปีไก่ครับ ปีไก่หมายถึงหงส์270 องศา 270 องศา คนอื่นนอนไม่ดีตะวันตกกลัวกันเยอะแต่คนเกิดปีไก่ยิ่งนอนยิ่งเฮง ยิ่งปี 2567 ยิ่งเฮงใหญ่ ถึงทิศจะมีดาวร้ายก็จริง แต่ไก่กับมังกรห้ากันนะจะมีคนมาช่วยเหลือมากมายเลยเพราะนั้นไก่นอน 270 องศา ประสบความสำเร็จ เรามาดูคนเกิดปีหมาครับ 300 องศา หมาเหมือนปู่โสมเฝ้าทรัพย์ คนเกิดปีหมาเนี่ย มักจะ แอบเอาเงินเมียเนี่ย ที่ซ่อนเมียเนี่ยเก็บไว้ในเก๊ะ บนรถยนต์ <laughs> ถ้าไปคลายความลับใครก็อย่าเพิ่งตกใจนะ นอนหัว300 องศาเนี่ยชีวิตจะมีความสุขค้าขายจะประสบความสำเร็จ ยิ่งนักสะสมของเก่า แล้วพวกเล่นพระเครื่องนะครับ จะซื้อพระได้ราคาถูกแต่ขายมีราคาแพงมาก เรามาดูคนเกิดปีหมูสุดท้าย330 องศา ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งผู้มีอุปถัมภ์ค้ำจุน ใครที่ไม่ค่อยมีคนช่วยนะครับโดยเฉพาะปีหมูนอนหัวไป330 องศา หลับก็ฝันดี ตื่นมาก็มีคนสนับสนุนอุดหนุนเขาเรียกว่าอูกุ้ยนังเข้ามาเสริม ตั้งแต่ยังนอนอยู่ด้วยซ้ำไปครับ แน่นี่คือ12นักษัตรนอนให้ถูกทิศชีวิตจะแปรเปลี่ยน เฮงทันทีดีทันควัน พ่อพ่อพ่อสวัสดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ